นึกภาพตัวเองออกมาเลยสิครับครัวเรือนไทยหลายล้านหลังกำลังจมลึกในหนี้สินที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเกินขีดอันตรายแต่ละเดือนต้องแบกรับดอกเบี้ยและภาระหนี้ที่กินรายได้ส่วนใหญ่ไปมันไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่เป็นวิกฤตที่กระทบชีวิตจริงๆใครๆก็อยากรู้เอาทางออกจากกับดักนี้มีไหม และนี่แหละคือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจเพราะการแก้ไขหนี้ครัวเรือนไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดมาเจาะลึกในรายการคุยนอกกรอบกับสุทธิชัย หยุ่นที่จะพาเราเปิดประเด็นสำคัญนี้ให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ยินดีต้อนรับสู่โลกของคุยนอกกรอบรายการจากไทย พี บี เอส ที่มุ่งมั่นนำเสนอเนื้อหาที่อยู่นอกกรอบความคิดปกติโดยมีสุทธิชัย หยุ่นผู้ดำเนินรายการที่เป็นที่รู้จักในสไตล์การคุยที่เข้าถึงง่ายและกระตุ้นความคิดคราวนี้เราจะมาเจาะลึกปัญหาหนึ่งที่กระทบชาวไทยจำนวนมากนั่นคือวิกฤตหนี้ครัวเรือนที่พุ่งสูงเกินขีดอันตรายแล้ว สำหรับผู้ที่ยังใหม่กับเรื่องนี้หนี้ครัวเรือนหมายถึงจำนวนเงินที่ครอบครัวต่างๆกู้ยืมมาจากธนาคารหรือสถาบันการเงินเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นซื้อบ้านซื้อรถหรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายฉุกเฉินแต่เมื่อหนี้สินสะสมมากจนเกินกำลังในการชำระมันอาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่เช่นการสูญเสียบ้านหรือทรัพย์สินและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจชาติเพราะผู้คนมีเงินน้อยลงไปหมุนเวียนในตลาดตัวอย่างเช่นในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโลกลูกหนี้หลายคนสูญเสียงานแล้วหนี้ก็ยิ่งหนักขึ้นจนบางครอบครัวต้องย้ายออกจากบ้านที่กู้มาหรือแม้แต่เจ บ๊อบป่วยเพราะความเครียดแต่ที่น่าสนใจคือแม้หนี้จะเป็นภัยแต่บางคนมองว่ามันเป็นเครื่องมือกระตุ้นเศรษฐกิจได้ด้วยถ้าจัดการอย่างฉลาดแต่เอาเข้าจริงแล้วมันเป็นดาบสองคมที่หลายคนกำลังโต้เถียงกัน ในตอนนี้รายการจะพูดคุยอย่างลึกซึ้งกับสุรพลโอภาสเสถียรผู้บริหารระดับสูงของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดหรือเรียกสั้นๆว่าเครดิตบูโรผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูลเครดิตที่รู้จักสถานการณ์หนี้สินของไทยเป็นอย่างดีเขาจะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของหนี้ครัวเรือนไทยที่ตอนนี้สูงถึงระดับที่น่ากังวลโดยจะวิเคราะห์ข้อมูลจริงเช่นอัตราหนี้ต่อรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหรือสัดส่วนของคนที่มีหนี้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ซึ่งอาจนำไปสู่ฟองสบู่หนี้ที่พองโตจนแตกได้ถ้าไม่แก้ไขทันเวลา แน่นอนเราไม่ได้หยุดแค่การอธิบายปัญหาเท่านั้นแต่ยังจะเปิดทางออกสำหรับกลุ่มลูกหนี้ด้วย สุรพลจะนำเสนอแนวทางปฏิบัติที่เป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงระบบการกู้ยืมที่ยั่งยืนการให้คำปรึกษาแก่ผู้มีหนี้หรือแม้แต่การปรับนโยบายจากภาครัฐที่มีส่วนช่วยลดภาระอย่างเช่นโปรแกรมลดดอกเบี้ยชั่วคราวสำหรับผู้ตกงานซึ่งหลายประเทศใช้แล้วมีผลสำเร็จมันเป็นการช่วยให้คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆกลับมามีชีวิตที่มั่นคงขึ้นแต่แต่ที่นี่แหละคือจุดที่เรื่องเริ่มมีสีสันเพราะบางคนอาจเห็นว่าการให้ความช่วยเหลือแบบนี้เป็นการ รบกวนตลาดเสรีหรือสร้างแรงจูงใจให้คนกู้หนี้มากขึ้นโดยไม่ระวังคุณคิดอย่างไรครับมันเป็นวิธีที่ดีหรือเป็นการแก้ปัญหาที่อาจกลับมาทำให้หนี้เพิ่มขึ้นอีก และอย่าลืมว่าทั้งหมดนี้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยในภาพรวมอีกด้วยถ้าหนี้ครัวเรือนสูงเกินไปอาจทำให้การใช้จ่ายลดลงการลงทุนหยุดชะงักและอาจนำไปสู่ภาวะถดถอยเศรษฐกิจที่กระทบทุกคนตัวอย่างชัดๆคือในประเทศเพื่อนบ้านบางแห่งที่เคยประสบปัญหานี้ชาวบ้านต้องปรับไลฟ์สไตล์ลดการใช้จ่ายเลิศหรูและหันไปใช้สินค้าภายในประเทศแทน แต่สำหรับไทยเราเรียนรู้จากประวัติศาสตร์นี้ได้ยังไง สุรพลจะให้มุมมองเชิงลึกที่ช่วยให้เราเห็นโอกาสในการพลิกสถานการณ์ อย่ารอช้าติดตามชมรายการ คุยนอกกรอบกับสุทธิชัย หยุ่น ในหัวข้อพิเศษ เปิดทางออก วิกฤตหนี้ครัวเรือน เกินขีดอันตราย ที่จะออกอากาศในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ทางสถานีไทย พี บี เอส นอกจากนี้คุณยังสามารถรับชมแบบเรียลไทม์ทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เทพ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ไลฟ์ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่จะทำให้คุณคิดทบทวนชีวิตทางการเงินตัวเอง หลังจากดูจบแล้วมาคุยกันเถอะครับคุณเห็นด้วยกับแนวทางที่สุรพลเสนอไหม หรือคิดว่าการแก้หนี้ครัวเรือนควรเน้นที่การศึกษาความรู้เชิงป้องกันมากกว่า มันเป็นปัญหาที่รัฐต้องรับผิดชอบหลักหรือเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคน แชร์ความเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อให้เราได้แลกเปลี่ยนมุมมองและเรียนรู้ร่วมกัน เพราะในโลกที่หนี้สินเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตการพูดคุยแบบเปิดเผยอาจเป็นก้าวแรกสู่การแก้ไข